ตอนที่ห้า ท้องฟ้าที่สว่างไสว เมื่อยืนอยู่บนเขา ก็จะสามารถมองเห็นบ้านของตระกูลหลินที่โดนเผาไหม้อยู่ภายในเมืองเฝิงเจี้ยนได้อย่างชัดเจน หลินซีที่ตื่นขึ้นมา นางจ้องมองไปทางที่บ้านหลังเก่าที่เคยอยู่ น้ำตาของนางก็ไหลออกมาไม่หยุด เซียวซี ไม่ร้องแล้วนะ เจ้ายังมีพี่อยู่ หลินเทียนปลอบนางโดยน้ำเสียงอ่อนโยน หลินซีเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมา พลางฉีดยิ้มหวานแล้วกล่าวออกมา อืม มีท่านพี่อยู่ เสี่ยวซีไม่กลัวอะไรทั้งนั้น หลินเทียนเองก็รู้สึกเสียใจไม่แพ้กัน เขาจะดูไม่ออกได้อย่างไรว่ารอยยิ้มที่นางยิ้มออกมานั้น ฝืนใจมากแค่ไหน เขารู้ดี แต่ลินซีทำไปก็เพราะไม่อยากให้เขาเป็นกังวล นางเป็นแค่เด็กสาวตัวน้อยอายุแปดขวบ แต่จู่ๆก็ต้องมารับรู้ถึงความเจ็บปวดที่ยากจะลืมเลือน เก่งมากเสี่ยวซี พี่ให้สาบานว่าสิ่งที่พวกมันทำกับพวกเราพี่จะเอาคืนกลับมาเป็นร้อยเท่า ถึงจะเช้าแล้ว ทว่าหลินเทียนก็ยังไม่กลับไปที่เมืองเฝิงเจี้ยน เขาเลือกที่จะอยู่ที่นี่ต่อสักพัก และไม่กี่วันมานี้เขาก็หมั่นฝึกฝนวิธีซือจืออยู่ตลอดเวลา บางครั้งก็เรียกดูอักขระประหลาดๆที่ไหลอยู่ภายในหัวของเขา จนสุดท้ายเขาก็ได้มายาลึกลับมา ซึ่งมันมีชื่อเรียกว่าสองฝีก้าว ฟุบฟุบฟุบ ภายในเขา โดยรอบที่เต็มไปด้วยต้นไม้ พื้นที่ว่างที่มีอยู่น้อยเป็นอย่างมาก ทำให้การฝึกฝนการเดินของเขานั้น ฝึกฝนได้ยากลำบาก แต่ลินเทียนกลับมีความเร็วที่รวดเร็ว วิชาการเดินของเขา บางเบาจนสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านห้วงอากาศได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นไม่นานลินเทียนก็หยุดฝีเท้าลง วิชาสองฝีก้าวแปลกประหลาดจริงๆ พอใช้มันออกมา มันเหมือนกับว่าเป็นไอน้ำที่ลอยอยู่ในอากาศอย่างไรอย่างนั้นเลย หลินเทียนกล่าว เขาเช็ดเหงื่อที่ไหลออกมาจากหน้าผาก ก่อนที่จะพักลงครู่หนึ่ง แล้วเริ่มฝึกฝนต่ออีกครั้ง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพียงแค่ชั่วพริบตา ก็ผ่านล่วงเลยไปถึงห้าวัน ในวันนี้ หลินเทียนตื่นขึ้นมาจากการฝึกฝน เขามองไปยังเมืองเฝิงเจี้ยน ภายในเมืองเฝิงเจี้ยน มีที่เรียนวิทยายุทธที่หนึ่ง ซึ่งที่นั่นมีชื่อว่าก้าวสุริยันยุทธ ในทุกๆปี ก้าวสุริยันสำนักสุริยันยุทธ จะประกาศรับสมัครศิษย์ที่เป็นคนนอก หลินเทียนก็เตรียมตัวที่จะไปประลองก้าวสำนักสุริยันยุทธดู ถึงเขาจะมีวิชาการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยม แต่การฝึกฝนไม่ใช่ว่ามีแค่วิชาอย่างเดียวก็เพียงพอ แต่ทว่ายังต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นยาโอสถ หญ้าเซียน วิทยายุทธ และสถานที่เฉพาะการฝึกฝนต่างๆ ซึ่งพวกมันก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งของไม่อาจหามาได้ แต่ที่ก้าวสุริยันยุทธนั้นมีทุกๆอย่างที่เขาต้องการ เขาจะต้องแข็งแกร่งขึ้น และจะต้องก้าวเข้าไปในวิถีการฝึกฝนให้ได้เร็วที่สุด ถึงจะไปยังสำนักก้าวสุริยันยุทธได้ เพียงแค่เขาเข้าไปยังสำนักก้าวสุริยันยุทธและทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยม เขาก็จะได้ของรางวัล ของรางวัลนี้อาจจะเป็นยาโอสถ หรือวิทยายุทธที่แข็งแกร่ง บางทีก็เป็นอาวุธล้ำค่าที่น่าตกตะลึง ซึ่งเป็นของที่เขาต้องการ เซียวซี พวกเรากลับเมืองกันเถอะ เขากล่าวกับเซียวซี อืม หลินซีตอบรับ แต่หลังจากนั้นนางก็ถามกล่าวออกมาเสียงเบา แต่ว่าท่านพี่ ตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า หลินเทียนรู้ว่าหลินซีกำลังกังวลเรื่องอะไร เขาใช้มือลูบไปที่หัวของเด็กสาวด้วยความแผ่วเบา พลางยิ้มแล้วกล่าวออกมา วางใจเถอะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร พี่จะปกป้องเจ้าเอง ต้นฤดูใบไม้ผลิ ด้านหน้าสำนักก้าวสุริยันยุทธเต็มไปด้วยผู้คนมากมายรายล้อม ในวันนี้ก็คือวันที่สำนักจะเปิดรับศิษย์นอกเข้า ซึ่งคนที่เข้ามาสมัครมีจำนวนมาก จนไม่สามารถนับได้ ภายในนั้นหลินเทียนได้พาหลินซีมาที่นี่ด้วย เขาไม่ได้พาหลินซีกลับไปที่บ้านของตระกูลหลิน เพราะว่าสภาพที่มอดไหม้จนไม่เหลือชิ้นดี เขาไม่อยากให้หลินซีเห็นภาพที่น่าสลดใจ การประเมินครั้งนี้ได้ยินว่ามีคนหลอมกายจนถึงขั้นสี่ ชั้นสูงสุดแล้วด้วย อีกทั้งอายุก็ยังน้อยมาก ปีนี้เพิ่งจะอายุสิบหกเอง ไม่หรอกมั้ง จะเป็นไปได้อย่างไง อาจจะหลอกลวงก็ได้ แต่ทว่าคนที่แข็งแกร่งมากๆ ก็มีอยู่ไม่ใช่หรือ งั้นพวกเรายังจะมีหวังอยู่หรือเปล่า ในทุกๆปี สำนักก้าวสุริยันยุทธจะเปิดรับสมัครศิษย์นอก อีกทั้งยังมีจำนวนจำกัดที่จะรับมาสุดเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคน และยังคนที่มีฝีมือเข้ามามากเท่าไหร่ ความหวังของคนที่จะเข้าไปในสำนักก็ยิ่งน้อยลงมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติพวกที่พวกเขาเหล่านั้นจะรู้สึกเป็นกังวล หลินเทียนรู้สึกประหลาดใจมาก ภายในใจของเขาเองก็สั่นไหวไม่น้อย อายุแค่สิบหกแต่กลับมีขั้นหลอมกายถึงขั้นสี่ นั่นมันบ้ามากจริงๆ ข้ามีวิถีซือจือและสองฝีก้าว หลอมกายชั้นสามในการที่จะเข้าสำนักไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่อะไรหลินเทียนกล่าวพึมพำในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดอยู่เขาก็รู้สึกถึง แสงที่ส่องกระทบลงมาเมื่อเขามองตัวกลับไปสีหน้าก็พลันเย็นลงในพื้นที่ไกลออกไปสิบฟุตปรากฏร่างของหลิวเอ๋อทาสของตระกูลโม่เขาส่งรอยยิ้มหยีกวนใจประสาทออกมา เจ้าลากหญ้า รู้เอาไว้ด้วยการที่เจ้ามาสมัครเข้าสำนักก้าวสุริยันที่นี่ไม่มีใครจะคุ้มกันเจ้าหรอกนะ ด้านหลังของหลิวเอ๋อมีคนเดินตามมาข้างหลังอีกหกคน หนึ่งในห้าคนนั้นมีรูปร่างใหญ่โตทั้งยังดูโหดเหี้ยมอีกคนหนึ่งเป็นชายวัยกลางคนที่ยืนเอามือไขว้หลังด้วยสีหน้าราบเรียบ จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ห้า